ของเผด็จศึกครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้นี่ประทับใจจริงๆนะฮะจังหวะน็อกของเรานี่สุดยอดจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ
ถามนิดนึงการเตรียมพร้อมของเผด็จศึกของ one ลุมพินี เราไฟเนี่ยเตรียมมาขนาดไหน
ก็ต่อยตั้งแต่ห้ายกเสร็จก็เตรียมตัวมาสองเดือนเกือบสามเดือนได้ครับ
อือหือ
ซ้อมทุกวันก็มีหยุดบ้างแบบมีเรียนไปอย่างเงี้ยก็มีหยุด
แสดงว่าไฟเนี่ยร่างกายเปรี้ยมากเลย
ยังไม่สุดครับยังเปียไม่สุด
ยังอีกเหรอ
ยังครับ
สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมไฟนี้
ได้ครับสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์ก่อนแข่งผมเกิดอุบัติเหตุครับ
ไปทำอะไรให้
โดนโดนเตะเข้าเปลือกตาแตก
อ่ะ เอา
แตกแต่มันไม่ถึงขั้นกับเย็บครับ
อือหือ
ตอนซ้อม
ใช่ครับ
อ๋อนะ
ร้องร้องไห้หนักมาก
<laughs> กับคู่ชกคนนี้ได้มีการศึกษาเขามามากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ศึกษานะครับดูสดเลยครับวันที่เขาต่อยกับพี่ประกายทองเล็กเอ้ยไม่ใช่ฟ้าอะไรชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ
อือหือ
ผมดูอยู่แล้วก็พอรู้ว่าจะได้ต่อยกันผมก็ศึกษาศึกษาว่าเขาเป็นยังไงก็หนักใจเหมือนกันครับเขาเป็นมวยสไตล์คิกบ๊อกซิ่งออกหมัดออกอะไรเป็นชุด
อือหือ เราก็ทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะ ยกแรกออกมาเป้งลุยเลย มันเหมือนกับที่เราเห็นในคลิปไหมรูปแบบการชก
ใช่ครับเหมือนเลยครับผมโดนหมัดแรกเข้าไปตรงปลายจมูกเอาแล้วมึนมีมึนนิดนึงเสร็จพอเขาโดนของผมคืนเขาแกว่งผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมก็เลยออกอาวุธถวายตำราเต็มรูปแบบเลยครับ
อืม
จังหวะที่ได้นับครั้งแรกของเรานี่คือหมัด
หมัดหมัดตรงเลยครับหมัดตรง
ป้องเข้าไปตรงนั้น
ครับ
คิดว่าเป็นไง
อย่าลุกขึ้นมาเถอะ <laughs> อย่าลุกขึ้นมาเถอะ
<laughs> แต่ก็ลุกขึ้นมาจนได้
ใช่ครับ
นะ จังหวะนับที่สองนี่โอ้โหหลายๆคนบอกว่าฮือฮามาก โดยเฉพาะลูกก้านคอลูกนั้น
ครับ
ลูกซ้อมเลยป่ะ
ลูกซ้อมเลยครับเตะเสร็จแล้วหัวก้านคอต่อลูกซ้อมเลยผมก๊อปปี้พี่ซูเปอร์บอลครับ
แล้วอ๋อ
อ่ะฮะ
ใช่
โอ้โห เต็มข้อไหม
มันโดนปลายเท้าครับมันยังไม่เต็มอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ มีหน้านี่ถึงถึงลุกขึ้นมาถามอีกทีว่ายังไง
อ่าแต่ภาพสวยออกมาออกมาสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
นะครับผม แต่ว่าจังหวะเผด็จศึกของเรานี่หมัดหรือศอกกันแน่
นี่ครับนี่ช้ำเลย
เนี่ยนะโอ้โหนะ
โอ้โห ช้ำเลย
ครับ
มีชี้รอยให้เห็นเลย
ครับ
โชะนั้นคิดว่าไงจะลุกขึ้นมาอีกไหมเนี่ย
ผมกะแบบแน่นๆจังๆเลยเขาเปิดกว้างตรงนี้ผมกดเลย
อืม
ก็อย่าขึ้นมาเถอะขอขอเลยอย่าขึ้นมา
แล้วก็เรียบร้อยลงไป
ครับผม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือได้อีก สามแสนห้าหมื่น ด้วย
ครับผมดีใจมากครับ
นะ
เอ๊ะผมถามนิดนึงครับในจังหวะที่เราเตะก้านคอเขาลงไป คือเราเราก็ไม่เต็มตีนว่าฮะไม่เต็มตีนแต่เรารู้สึกว่าครับว่าเขาเขาเขาไม่น่าจะลุกขึ้นมา
ไม่เต็มครับไม่เต็ม ใช่ครับผมหวังไว้อย่างนั้นเลยครับว่าอย่าลุกขึ้นมาเถอะ <laughs> ไม่อยากเหนื่อยเยอะอย่าลุกขึ้นมาเถอะ
อืม สวยงามมากเลยนะ
อ๋อคือไม่ต้องการให้เขาลุก
ใช่ครับ
นะฮะแต่พอเขาลุกขึ้นมาเป็นไงคุณรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็ลุยต่อครับมีเท่าไหร่ออกให้หมดครับ
ก็ไม่แปลกใจใช่ไหมที่เขาลุกมาได้เพราะแฟนๆมวยดูอยู่เขาก็ทึ่งในความเป็นนักมวยญี่ปุ่นมันลุกมาได้ยังไงวะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมนะ
รู้สึกเขาเขาตก
เอ้ยมีมึงบอกว่าก่อนชกนี่เคยประกาศว่าจะน็อกเขาด้วยอะไร
ด้วยเข่าแม่ก็ศอกครับ
เหรอโอ้โหแม่นจริงขาดเข่าไปอย่างเดียวมีหมัด
ใช่ครับ
เท้า แต่ขาดเข่ามีศอกถ้ามีสี่นับถ้าเขาลุกขึ้นมานี่เจอเข่าแน่ป่ะ
เข่า เข่าผมเอาไว้บดครับ ให้เขายุบ
อ๋อ
เพราะว่าวงนอก เขา ออกเป็นชุด แต่วงในผมว่าผมมั่นใจว่าผมได้เปรียบแน่นอน
อ๋อ
ครับ
ผมก็เลยเดินด้วยเข่าครับ
ภาพรวมในในไฟนี้ เต็มสิบให้กี่คะแนน
ผมให้ดีกว่าไฟท์ที่แล้วครับ
อืม
ผมให้ประมาณ เก้าจุดห้า ครับ อีก ศูนย์จุดห้า ผมว่ามันได้ดีกว่านี้แน่นอน
อืม
อืมแสดงว่าเราต้องมีอะไรต้องไปปรับปรุงแก้ไขอย่างเช่นอะไรบ้าง
เอ่อ footwork ครับ ถ้าเราเจอแบบนี้เรา footwork การป้องกันตัวเราต้องฝึกให้มากกว่าเดิมครับ
อืมนะกับ one ลุมพินีนี่เราชกมากี่ครั้งสองครั้งแล้วใช่ไหม
สองครั้งครับ
ชนะทั้งคู่เลย
ครับผม
ชนะคะแนนกับชนะน็อก
ใช่ครับ
นะได้โบนัสไปครั้งนึงแล้วนะ
ครับ
อ่า ในปีหน้าปีหกแปด เชื่อว่าน่าจะเป็นความฝันอะไรของเผด็จศึกสักอย่างหนึ่งสำหรับ one ลุมพินี
ก็ ผมก็ไม่ได้หวังสูงนะครับ แต่ผมว่าผมขอได้ต่อย one ลุมพินี ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็พัฒนาตัวเอง อัปเกรดตัวเองขึ้นไปให้มากกว่าเดิมครับ
อืมครับผมท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ลุ้นใน ในเวทีมานั่งในที่บ้านบ้างกูอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ให้กำลังใจผม ผมเผด็จศึกทำได้แล้วครับ และไฟต์ต่อไปจะดีขึ้นให้มากกว่านี้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอให้โชคดีคร
ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
หน้าตายังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
ครับผม